I walk in like a wildfire burns. Eyes on me, every head
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่อยากเชื่อเลยซาจาบอยอย่างนั้นเหรอทำไมถึงหยุดล่ะ ว้าวพวกเขาเท่มาก ไม่สิแต่จะถ่ายพวกเราต่างหากแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะพวกเขาเท่กว่าเยอะเลยอะ เป็นอะไรของนายเนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะหยุดนะ ดูสิตอนนี้ซาจาบอยคือวงที่ดังที่สุดแล้วอะ โอ้ยซาจาบอยพวกนี้เนี่ยนะ ใช่ตอนนี้พวกเขาก็ได้โผล่ไปอยู่ทุกที่เลยอะ แต่ฉันมีไอเดียดีๆ พวกเราต้องกลายเป็นซาจาเกิล เธอนี่อัจฉริยะจริงๆเลยอะ เยี่ยมเลยงั้นตามฉันมาเลยนะ มาถึงแล้วได้เวลาแปลงโฉม โอ้ในที่สุดก็ได้กลับมาถึงบ้านกันสักทีโอ้แหละที่เราต้องการ แผนนี้ perfect มาก ใช่แล้วล่ะโอ้นั่นเมโลดี้อะไรอะ ว่าไงสาวๆฉันเศร้ามากถ้าแฟนๆเราไม่กลับมาจะทำยังไงอะฉันรับไม่ไหวหรอก นั่นมันเศร้ามากเลยนะ โอ้แล้วถ้าเธอพูดถูกขึ้นมาล่ะ เฮ้ยยิ้มหน่อยสิเดี๋ยวมันก็โอเคเองแหละ
I was crawling in the shadow of doubt. Feel like hate is dragging me down, but I saw a spark. I chased it fast. Now the fire burns, no turning back. Every stumble, every fall, built a step to climb it all.
พวกเราเดี๋ยวดีจะตายไปอ่ะ perfect ไปจัดชุดกันเลยดีกว่านะ แล้วเธอคิดจะทำอะไรอ่ะโอริกามิไงมาลองใส่กันดูดีกว่า <laughs> ชอบมากเจ๋งมากเลยอ่ะใครจะกล้าสงสัยกันเล่า เราก็ต้องมีชุดเหมือนกันน่ะ อย่างแรกผมอ่ะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วดูสิ เอ๊ะจะแบบนั้นไปทำไมกันน่ะเดี๋ยวก็รู้เองแหละ3 2อร่อยมากอ่ะ ได้ผลมาเก็บผลกันเลยดีกว่านะนวดให้ด้วยแล้วเนี่ยบริการดีจังเลยอ่ะ เยี่ยมเลย ทีนี้ก็ต้องเอามันมารวมกันแล้วก็เติมเวทมนต์ลงไปโอ้เกือบลืมพัดไปเลยอ่ะ เอาล่ะเป็นไงล่ะจ๊ะ ว้าวดีสุดๆฉันชอบมันมากซาจาบอยต้องอิจฉาพวกเราแน่ โอเคเจ้าเหมียวได้เวลาบอกลา เมียวเธอดูปังสุดๆเลยอ่ะผมเท่มากฉันอยากทำแบบนั้นบ้างจัง ไม่ต้องห่วงฉันมีไอเดียดีๆแล้วโอ้ใจเราไม่ไหวแล้วโอ้มันต้องน่าสนใจมากแน่เนี่ย คุณผู้ช่วยกรรไกรได้เลยนี่จ้ะ เยี่ยมมากอย่างแรกต้องลดความฟูก่อน
Yes.
หยุดตอนนี้ยังทันไหมอ่ะ ไม่ทันแล้วล่ะเอาที่ม้วนผมมาได้เลยรับทราบ เยี่ยมมากฉันว่าผลงานชิ้นนี้ต้องระดับ masterpiece แน่แล้วก็ต้องย้อมสีด้วย ใช่แล้ว เธอชอบไหมอ่ะฮะ โอ้ฉันมองไม่เห็นเลยแต่รู้สึกสดชื่นมากขอบคุณนะทุกคน อุ๊ปส์เดี๋ยวเรากลับมานะโอ้หรือว่าหน้าม้ามันจะเยอะไปหน่อยอ่ะ พิกาบูเดี๋ยวกลับมาแล้ว โอ้คิดถึงพวกเธอมากเลยว่าแต่ชอบลุคใหม่ฉันไหมอะ Perfect ได้เวลาไปต่อที่กางเกงกันแล้วถ้างั้นตามฉันมาเลย เข้า portal ไปกัน ใช่แล้ว โอ้ว่าไงสาวๆอย่าหลงทางล่ะ ที่นี่มันเจ๋งมากเลยล่ะ โอ้โซอี้ ไงสาวๆดูกระโปรงตัวนี้สิ ชอบกันมาก
Yes.
ชอบสิเธอดูเลิศมาก ฉันก็อยากแปลงโฉมเหมือนกันนะ ถึงคิวเธอแล้วล่ะเจ้าตัวน้อย ไหนมาดูหน่อยสิ เยี่ยมไปเลย โอ้ดูเหมือนมิล่าต้องการความช่วยเหลือนะเนี่ย เป็นไงบ้างฉันดูเปล่งประกายขึ้นหรือยังอะ ไปช่วยฉันหน่อยสิ นี่สาวน้อยเราต้องแก้ตรงนี้ด่วน ดูสิมีอะไรเหลือบ้าง ไม่มีอันไหนรอดเลยอะตรงนี้มีอะไรบ้างนะ ไม่เอาอันนี้หรอก แต่อันนี้น่าจะรอดอยู่ ลองใส่ดูสิ เข้ากับเธอมาก ขอบคุณมากนะ ทีนี้ถึงตาฉันเลือกบ้าง มีล่าตามใส่ฉันมาเร็ว ตอนนี้เหลือแค่รูมี่แล้วอะว่าไงกระโปรงฉันโอเคไหม นี่สาวน้อยนะใช่ไม่ได้อะ โอ้โอเคงั้นฉันเปลี่ยนก็ได้ แล้วอันนี้เป็นไงล่ะ ฉันเกือบจำเธอไม่ได้เลยรูมี่ เธอนี่เอาใจยากจัง มาดูซิอันนี้เธอจะว่าไงอะฮะ สุดติ่งไปเลยมีร่าเออนี่ โอ้จริงด้วยอะ ขอบคุณนะสาวๆพวกเธอสวยสุดๆเลยอะแน่นอนอยู่แล้วเป็นฝีมือฉันเองนี่นาเฮ้ยมิราจะไปไหนเนี่ยเฮ้ยสาวๆพวกเธอไปไหนกันหมดเนี่ย ตามเธอไปเร็วฮิวจับได้แล้ว จะมาเล่นซ่อนแอบกับฉันอย่างนั้นเหรอ โอ้อยู่นี่เองเหรอรูมิเธอทำอะไรลงไปเนี่ยต้องจัดผมใหม่ด่วนเลยอะ โทษทีแต่เธอต้องทำใหม่อยู่แล้วนี่ทำไงต่อดีล่ะเนี่ย แป๊บนึงนะฉันรู้วิธีแก้ พลังของ TikTok ต้องช่วยเราได้แน่ ก็ได้ก็ได้ฉันพร้อมแล้วล่ะ ขอเวลา1 นาทีแล้วกัน สองนี้เป็นไงอะโอ้ยไม่มีรสนิยมเลย อันนี้ก็ไม่ใช่อีกอะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันชอบอันนี้มาก เท่มาก ขอบใจนะโซอี้ มันเข้ากับเธอสุดๆเลยอะ ทั้งหมดก็เพราะเธอนั่นแหละ อู้ลมแรงขึ้นแล้วอะ โอ้ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอะช่วยด้วย ว้าวลมแรงอะไรขนาดนี้เนี่ย ฉันต้องระวังหน่อยอะ เฮ้ยเจ้าเหมียว จะเป็นยังไงดีเนี่ยขนฉัน ยังเอาไม่อยู่เลยอะ นี่ไงล่ะต้นเหตุ เดี๋ยวฉันจัดการให้ เฮ้ยเธอช่วยฉันไว้เลยอะแต่ตอนนี้มันร้อนจะสุด งั้นแบ่งของพวกนี้ฉันหน่อยได้ไหมอะฮะ ไม่มีทาง งั้นอยากได้เงินหน่อยไหม ฉันมีไอเดียดีๆแล้วตามฉันมาเร็ว มาเล่นเกมกันเถอะ ใครดึงเส้นบะหมี่ออกจากกล่องได้ยาวที่สุดก็เป็นฝ่ายชนะไปเลย ฟังดูง่ายดีนะ มาลุยกัน ฉันขอคนแรกแล้วกัน ไม่แล้วเลยมาดูกันว่าใครจะดวงดีกว่ากันนะ นายไม่มีวันชนะฉันได้หรอก เดี๋ยวเราได้รู้กันแน่โอ้เส้นนี้สั้นจังเลยอะ คราวนี้จะต้องดวงดีแน่ ดูไว้ให้ดีนะเจ้าขนฟู ฮ่าฮ่าฉันชนะแล้วนายไม่มีทางดึงเส้นที่ยาวกว่านี้ได้หรอก เธอเก่งจริงๆเลยอะ นี่คือของรางวัลนะตามที่สัญญา โอ้ว้าวขอบใจมากเพื่อนรักให้สาวๆเจ้าฉันเป็นไงบ้าง ไม่แย่เลยใช่ไหมฮะชอบมาก ว้าวมีล่าเธอดูวิบวับมากเลยอะขอบใจที่พยายามเต็มที่ ให้ได้สัญญาณเตือนนี่ ใช่แล้วได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้ว งั้นทานให้อร่อยนะทุกคน ฉันชอบบะหมี่มาก อร่อยมากเลยใช่ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยอะ ถ้ามีน้ำให้ดื่มด้วยก็คงดีนะ ใช่แล้วมากินโซดาเหมือนซาจาบอยกันเถอะ งั้นก็มาสั่งเดลิเวอรี่กันเลยนะ มีออเดอร์ของคนครับโอ้เดี๋ยวมีส่งกระเป๋าเดินทางมาหน่อยสิ มีล่าส่งกระเป๋าเดินทางมา กระเป๋าอะไรฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ ช่างมันเถอะไม่ต้องใช้แล้วอะโอ้มันดูสดชื่นมาก กินเลยสาวๆ อร่อยจังเลยอะใช่ใช่ปังสุดๆเลยอะโอ้มีล่า <laughs> โอ้ฉันยังไม่ใช่เท่าพวกเธอเลยอะ ไม่ต้องห่วงเราช่วยเปลี่ยนลุคให้เองนะแป๊บหนึ่งนะฉันมาแล้วเธอไปไหนมาเนี่ยฉันมีเซอร์ไพรส์มาให้พวกเธอน่ะโอ้ฉันไม่ชอบแล้วอะไม่ต้องห่วงฉันคุมเรื่องพวกนี้ได้อยู่แล้วอะ ว้าว โอ้ยังมีอะไรอีกเนี่ยฉันเป็นไอดอลนะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอะรู้ไหมจริงๆก็เข้ากับเธอดีนะอยากขยับล่ะจัดการให้เองนะแป๊บหนึ่ง ฮอทดอกเหรอแล้วก็เล่นหรือเปล่าเนี่ย เป็นนักฟุตบอลยังดีกว่าเยอะเลยอะ น่าอร่อยนะเนี่ย <laughs> ฉันว่านะด้วยลุคนี้ต้องมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นแน่งั้นก็ได้ลองมาอีกรอบแล้วกันนะ ว้าวแบบนี้ฉันชอบมากเลยอะ สุดยอดเลย เห็นด้วยสุดๆตอนนี้ฉันพร้อมเปล่งประกายแล้วอะว้าวยายนี่เธอดูดีมากเลยฉันชอบมันมาก เดี๋ยวสิเราแค่ต้องไปเอาขวดนั้นมาโอ้ฉันรู้จะไปหาที่ไหนรอตรงนี้แป๊บนะขอให้โชคดี ว้าวเท่มาก โอ้ใช่แล้ว นี่แหละที่ต้องการน่ะให้เจ้าเหมียวขอขวดนั้นหน่อยได้ไหมอะ หัวเราะไม่มีทางหรอก นะนะอยากได้อะไรล่ะเดี๋ยวจัดการหาให้อะขอเถอะนะให้ฉันเถอะ ฉันไม่ต้องการเงินของเธอหรอก โอ้แต่ฉันมีไอเดียดีๆอยากมาเต้น battle กับฉันไหมอะฮะ ไม่คิดเลยว่าจะจบแบบนี้งั้นก็ได้ เยี่ยมไปเลยมาเริ่มกันเปิดเพลง เป็นท่าอะไรของนายเนี่ย ฉันโชว์ของจริงให้ดูเองโชคดีที่ฉันฝึกใน TikTok มาตั้งหลายปี เดินหน้าเต็มกำลังแล้วก็ถึงท่าโปรดของฉัน ไงล่ะเจ้าเหมียว เธอนี่ราชินีสายแดนจริงๆ เมื่อกี้เจ๋งมาก เอาขวดนี้ไปเลย อย่าลืมธงนี้ด้วยล่ะ ว้าวขอบคุณมากนะ สุดยอดเลยอ่ะ ช่วยฉันได้เยอะเลยนะ
Yes.
บาย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนสิ หยุดก่อน อะไรอ่ะ เธอลืมอะไรหรือเปล่า ฉันวันนี้ต้องเข้ากับเธอมากแน่ ว้าวเยี่ยมไปเลยอ่ะ ขอบใจนะเพื่อนรัก
Yes.
สาวๆฉันกลับมาแล้วทำอะไรกันอยู่อย่างนั้นเหรอ เรากำลังซ้อมอยู่นะ ใช่ต้องพร้อมรับทุกสถานการณ์เลยอ่ะ วิธีนี้ช่วยได้จริงเหรอ แน่นอนตามลูกบอลไปได้เลย เฮ้ย โอ้เนียนจังเลยนะ ใครกันเนี่ยออกมาสู้กันตัวต่อตัวเลยอ่ะ อุ๊ปส์บางทีฉันอาจจะเล่นแรงไปหน่อยเอาไปซ่อนก่อนแล้วกันนะ <laughs> พวกเธอสองคนก็ฮาดีดูตลกจังเลยอ่ะ ดูสิจะทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวก่อนคราวนี้ต้องได้นะแป๊บนึงนะ เอ้ยไม่ work อะปกติไม่เป็นแบบนี้นี่ ไม่ต้องเสียใจหรอกฉันช่วยได้อยู่แล้วอ่ะ งั้นเหรอใช่ยังไงอ่ะ ดูให้ดีนะแค่ต้องเพิ่มความวิ่งเข้าไปหน่อยทำไงดีล่ะ รู้แล้วต้องใช้สีเวลาแล้วก็ความใจเย็นหน่อย เชื่อฉันสิมันต้อง work แน่ นี่ไงดีขึ้นเยอะเลยอะสวยมากเลยอะฉันทำของเธอให้เองนะ จัดมาได้เลย เธอนี่มีพรสวรรค์มากอะเฮ้ยเราจะลืมไปคนหนึ่งนะมีร่าเรามีเซอร์ไพรส์มาให้เธอด้วยหลับตาก่อน เอ๊ะจริงๆก็ไม่ต้องหรอก ว้าวขอบคุณมากเลยมาลองใช้พลังใหม่ของพวกเรากัน เย้ทำได้แล้วอะ เฮ้ยได้ยินเสียงนั่นไหมอะในเวลาของเสียงเพลงฉันชอบเสียงนี้จัง เฮ้ยอันนี้ยากกว่าที่คิดอีกนะเนี่ยฉันต้องการพลังเพิ่มด่วนโอเค ว้าวแรงดีมากเกือบลืมไปเลยนี่สำหรับพวกเธอนะจ๊ะสาวๆว้าวขอบคุณมากรูมิ โมราอะไรอยู่แล้วมาลองใส่เครื่องประดับกันเลย ฉันว่าต้องเข้ากับพวกเรามากแน่ สุดยอดเลยฉันรู้สึกเท่ขึ้นเยอะ ใช่แล้วฉันก็ว่างั้นล่ะ คิดยังไงกับลุคของฉันเหรอไม่เลวใช่ไหม โอ้ฉันว่ายังขาดอะไรไปอย่างนะดูนี่สิ แน่นอนอยู่แล้วเราต้องเต้นมันเข้าด้วยใช่แล้ว มาโชว์กันเลยเปิดเพลงให้ดังขึ้นหน่อยโอ้ยเลิศเวอร์ ทีนี้ซาจาบอยต้องหลบไปอยู่หลังฉากแล้วล่ะ ฉันชอบท่าเต้นพวกนี้จะลืมเขาไปเลยอะ Yes อย่าหยุดเลยนะ มาลองท่าพิเศษด้วยกันทำตามฉันนะ เออใช่เราดูดีมาก ท่าเต้นของเรานี่ยิ่งเต้นยิ่งเท่นะ ว้าวเราทำได้แล้วสาวๆมาลุยกันเลย ได้เวลาเริ่มคอนเสิร์ตใหม่กันแล้ว ทุกคนพร้อมไหมลุยเลย เรารักทุกคนนะ มาร้องเพลงกัน เอ๊ะนั่นอะไรเนี่ย อ๋อไม่นะอย่าเป็นแบบเนี้ยฮันทริกสุดที่รักของฉันพวกเธออยู่ไหนฉันคิดถึงพวกเธอ น่าสงสารจังเราต้องทำให้แฟนๆมีความสุขสิ พวกเธอเท่มากฉันอยากให้พวกเธอกลับมาฉันจะได้มีความสุขเหมือนเดิม ว่าไงสาวๆฉันว่านี่น่าจะเป็นสัญญาณนะเราคงจะต้องกลับแล้วล่ะใช่เลยไปกันเถอะ โอ้ว้าวเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ว้าวเรากลับมาเป็นฮันทริกซ์แล้วล่ะฉันชอบแบบนี้มากเลยได้เวลาไปกันแล้วล่ะพวกเราวู้ เย้ฮันทริกซ์ฉันรักพวกเธอพวกเธอเจ๋งที่สุด ได้เวลาสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเรากันแล้วพร้อมหรือยังจ๊ะ
Me now I'm untouchable. Feel the rush, it's unstoppable.